เวลานี้คงเชื่อยากหากจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยภายหลังประกาศตัวสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะแคนดิเดตนายกเพราะไม่ว่าหันไปทางไหนยังมีคำสบประมาทต่อจำนวนเก้าอี้สสหลังการเลือกตั้งโดยเฉพาะความสัมพันธ์กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่มีกระแสว่าสามวันดีสี่วันไข้เพราะฝ้าคนใกล้ชิดซีกนักการเมืองต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแตกกันแล้วส่วนฝั่งซีกทหารยืนยันว่าทั้งคู่ยังรักกันดีและไม่เป็นไปตามกระแสความขัดแย้งที่ออกมาแต่ผลสำรวจที่มาจากนิด้าโพลต่อการสอบถามความคิดเห็นประชาชนที่มีต่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและพรรคการเมืองรอบปีที่ผ่านมาก็พบว่าความนิยมของพลเอกประยุทธ์หล่นไปอยู่อันดับที่สี่ทั้งพื้นที่ตั้งแต่ภาคอีสานภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคกลางแต่เพิ่งขยับขึ้นมาเป็นอันดับสองภายหลังพลเอกประยุทธ์ประกาศสมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติทำให้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประเด็นที่ต้องติดตามว่าพลเอกประยุทธ์จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยวิธีการใดในการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก่อนจะถึงเวลาเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์ต้องฝ่าด่านการยื่นญัตติอภิปรายแบบไม่ลงมติของพรรคร่วมฝ่ายค้านในช่วงหลังเทศกาลปีใหม่ถึงขั้นตอนที่เกิดขึ้นจะเป็นการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลตามระบบปกติแต่ขณะเดียวกันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นเป้าหมายของพรรคฝ่ายค้านต่อการตัดแต้มรัฐบาลก่อนไปถึงวันเลือกตั้งนอกจากนี้สุทินคลังแสงสสพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านชี้ให้เห็นว่าการอภิปรายครั้งนี้มุ่งประเด็นไปที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนเพราะความล้มเหลวที่เกิดขึ้นต้องเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นนั่งร้านให้พลเอกประยุทธ์และเชื่อว่าการอภิปรายครั้งนี้จะมีผลต่อการเลือกตั้งแน่นอนแต่อีกด้านหนึ่งก็มีกระแสประเมินว่าจะเป็นความประมาทของพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือไม่จากการประเมินศักยภาพพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรที่อาจต่ำเกินไปเพราะเมื่อพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจเดินหน้าทางการเมืองครั้งสำคัญแน่นอนว่าย่อมมีกลยุทธ์โต้ตอบฝ่ายค้านไม่ให้ถูกโจมตีให้จนมุมอยู่ฝ่ายเดียวจากนั้นเมื่อการอภิปรายทั่วไปเสร็จสิ้นสถานการณ์การเมืองจะเข้าโหมดเตรียมพร้อมการเลือกตั้งซึ่งขณะนี้องคาพยพกลุ่มคสช.ก็กำลังแยกย้ายไปสู่เป้าหมายของตัวเองจากสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ประกาศเป็นแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติขณะที่พี่ใหญ่อย่างพลเอกประวิตรก็จะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐและหากทั้งคู่ผ่านกติกาเข้าไปถึงรอบโหวตเลือกนายกได้ก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งต้องได้รับเสียงสนับสนุนจากสวเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงผู้เดียวทำให้มีโอกาสที่กลุ่มสว จะแบ่งเป็นสองขั้วหากพี่น้องสองปอตกลงกันไม่ได้ในอนาคตโดยเฉพาะกระแสข่าวดีลพิเศษระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทยหรือท่าทีของอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่มีต่อทักษิณชินวัตรก็สะท้อนวลีการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรดังนั้นการเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นจุดสำคัญที่มีต่อพลเอกประยุทธ์จะไปถึงฝันเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สามมากน้อยเพียงใดเมื่อการเมืองที่คาดว่าจะเป็นมิตรแท้แต่สุดท้ายอาจเป็นเพียงละครทางการเมืองอีกฉากหนึ่งเช่นกันด้วย